สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรากันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็จะมีควันหลงของศึกฟุตบอลเจลีกใน Match Day 4 มาฝากกัน โดยในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาถือได้ว่าเป็นวันที่ไม่ค่อยดีนักสำหรับทีมต้นสังกัดของ 4 นักเตะไทย เพราะไม่มีทีมใดเลยที่สามารถเก็บ 3 คะแนนเต็มได้ ไม่ว่าจะเป็นชิมิสุเอสพาวที่พ่ายแพ้เป็นนัดที่ 4 ติดต่อกันให้กับกัมบะโอซาก้า หรือจะเป็นคอนซาโดเลซัปโปโรที่ออกไปเสมอทีมรองบอลแบบไร้สกอร์ แถมเจชนาธิปมีอาการบาดเจ็บจนต้องออกไปพักตั้งแต่หลังจบครึ่งเวลาแรก ในขณะที่ทางด้านของโยโกฮาม่าเอฟมารินอสของธีราทรที่เรากำลังจะพูดถึงกันในคลิปนี้ ก็เปิดบ้านพ่ายแพ้ให้กับคู่ปรับแย่งแชมป์เมื่อปีก่อนอย่าง FC โตเกียวไปด้วยสกอร์1-3 โดยจริงๆแล้วเนี่ยในเกมนี้ผมเองมองว่าทางด้านของโยโกฮาม่านั้นเล่นกันได้ไม่เลวนะครับ สามารถทำประตูขึ้นนำไปก่อนอย่างรวดเร็วด้วย แต่ว่าจุดเปลี่ยนมันมาจากการขาดสมาธิในเกม ที่ทำให้เสียไปทั้งประตูจากลูกจุดโทษและก็ลูกฟรีคิก และเมื่อพอเริ่มครึ่งหลังมาเสียประตูที่ 3 อย่างรวดเร็ว สถานการณ์ทุกอย่างมันก็เลยเข้าทาง FC โตเกียวที่ต้องทำเพียงแค่รับแน่นแล้วก็รอสวน ในขณะที่ทางด้านของฟอร์มการเล่นของธีราทรในเกมนี้ในมุมมองของผมถือว่ายังทำได้ไม่เลวแม้ว่าเขาจะมีจังหวะที่ผิดพลาดหรือว่าเสียสมาธิอยู่บ้าง แต่ก็ถือว่ายังสามารถรักษามาตรฐานการเล่นของตัวเองเอาไว้ได้ ซึ่งสิ่งที่ผมอยากจะให้อุ้มมีการพัฒนาให้ดีขึ้น ก็คือการครอสบอลเข้าสู่กรอบเขตโทษ ที่ผมมองว่าอุ้มเคยทำมันได้อันตรายกว่านี้ แต่สำหรับในมุมมองของแฟนบอลของทีมโยโกฮาม่าแล้ว พวกเขาจะมีความรู้สึกหลังเกมนัดนี้อย่างไรกันบ้าง ในคลิปนี้ผมได้รวบรวมบางความคิดเห็นที่ได้พูดถึงการเล่นของธีราทรและก็บางมุมมองที่มีต่อฟอร์มการเล่นของทีมโดยรวมมาฝากกัน ลองไปรับฟังกันดูเลยครับ โดยผมจะขอเริ่มกันที่คอมเมนต์ที่เจาะจงพูดถึงธีราทรกันก่อน โดยท่านแรกนั้นได้มาคอมเมนต์ว่าธีราทรยังคงสามารถเล่นได้ดีเช่นเคย ส่วนแฟนบอลคนต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์บอกความรู้สึกว่า ผมรักการเล่นของธีราทรแต่ผมอยากจะให้เขาเคลื่อนที่ลูกบอลให้มากกว่านี้ ส่วนคอมเมนต์ต่อมาที่เป็นแฟนบอลของทีมคู่แข่งนั้นได้มากล่าวว่าธีราทรนั้นเป็นผู้เล่นที่ดีจริงๆ ผมเป็นแฟนของทีมอื่นแต่ยังต้องการดูเขาเล่นไปตลอด ส่วนแฟนบอลคนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์ชื่นชมหลังเกมนัดนี้ว่าในเกมนี้ธีราทรและ AJ นั้นยอดเยี่ยม ซึ่ง AJ นั้นก็คืออามาโนะจุนกองกลางของทีมโยโกฮาม่าเอฟมารินอสนั่นเองครับ ในขณะที่แฟนบอลคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์ชื่นชมแบ็คซ้ายชาวไทยของเราครับว่า ธีราทรมีเซนส์ในความมั่นคงทั้งในด้านเกมรุกและก็เกมรับ ส่วนความคิดเห็นต่อมานี่ก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมไปอีกว่า คุณจะสามารถรู้สึกถึงความง่ายเมื่อคุณฝากบอลไปที่ธีราทรและจะรู้สึกว่าเขาจะสามารถทำบางสิ่งที่ยอดเยี่ยม ส่วนแฟนบอลคนต่อมานี่ได้มาแสดงความคิดเห็นถึงเกมนัดนี้ว่ามันเป็นแมตช์ที่ผมอยากให้เราส่งคิดะลงมาเร็วกว่านี้ เพราะว่าอามาโนะและมาโกสดูจะไม่สามารถเล่นร่วมกันได้ดี แต่ธีราทรนั้นดูจะอยู่ในทรงที่ดีจริงๆ ส่วนแฟนบอลคนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์เพิ่มเติมว่าธีราทรนั้นเล่นได้ดี และทีมของเรายังคงมีทาคาโนะที่ก็ดีเช่นกัน เรามีแบ็คทางฝั่งซ้ายที่เป็นจุดแข็ง ส่วนคอมเมนต์ต่อมานี่ได้มาแสดงความคิดเห็นเชิงเปรียบเทียบครับว่าธีราทรนั้นมีการผ่านบอลทะลุเหมือนกับซินเชนโก แต่ในเกมนี้เขาก็มีช่วงเวลาที่ยากลำบากในการป้องกันเกมรุกของโตเกียว ซึ่งซินเชนโกเนี่ยก็คือผู้เล่นทางกราบซ้ายของทีมชาติยูเครนและก็แมนเชสเตอร์ซิตี้ ส่วนแฟนบอลคนต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์ชื่นชมนักเตะในทีมว่า เทคนิคของผู้เล่นในทีมชุดนี้อย่างโคอิเกะธีราทรและก็โอไนวูมันยอดเยี่ยม ซึ่งจากตรงนี้คอมเมนต์ต่อมาก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมถึงแบ็คขวาดาวรุ่งของทีมว่า โคอิเกะมีเกมรุกที่ดี แต่ว่าดูจะยังไม่ลงตัวในการเล่นเกมรับเหมือนกับธีราทรเมื่อปีก่อน เช่นเดียวกับแฟนบอลคนต่อมาที่ก็มองด้วยว่าเกมรับของโคอิเกะเนี่ยคล้ายกับธีราทรตอนย้ายมาร่วมทีมใหม่ๆเลย ซึ่งจากตรงนี้คอมเมนต์ต่อมาก็ได้มากล่าวอีกด้วยว่าธีราทรเองก็พบกับอุปสรรคในช่วงแรกที่เล่นกับมารินอสแต่ก็ค่อยๆทำได้ดีขึ้นและกลายเป็นผู้เล่นที่ทีมขาดไม่ได้ ดังนั้นโคอิเกะก็คงจะต้องใช้เวลาอีกสักระยะ ผมคิดว่าเขาก็มีการเล่นเกมรุกที่ดี ในขณะที่แฟนบอลคนต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์บอกสถิติของแบ็คทั้งสองข้างของทีมโยโกฮาม่าครับว่า โคอิเกะนั้นมีการวิ่งในเกมนี้ไปถึง 11.8 กิโลเมตร ในขณะที่ธีราทรมีการวิ่งในเกมนี้ไปทั้งสิ้น 10 กิโลเมตร ส่วนแฟนบอลคนต่อมาได้มาแสดงความคิดเห็นต่อเกมนัดนี้ว่า เคอิตะ ธีราทรและอามาโนะค่อนข้างทำกันได้ดี แต่ความยอดเยี่ยมของมาโกส เอดิก้า และอีริกที่มีในปีที่แล้วมันหายไปหมด ส่วนแฟนบอลคนต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์ว่า สิ่งที่ผมได้เรียนรู้จากเกมนัดนี้ก็คือ ผู้เล่นเกือบทั้งหมดอยู่ในสภาพที่แย่ การขาดหายไปของคิดะในช่วงเริ่มเกมมันเป็นเรื่องใหญ่ แต่ทางฝั่งซ้ายธีราทรทำได้อย่างยอดเยี่ยม ส่วนแฟนบอลโยโกฮาม่าคนต่อมาก็ได้มากล่าวอีกว่า ผมรู้สึกว่าบุญจังกำลังพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ผมสามารถพูดได้ว่าเขาเป็นผู้เล่นที่แปลกและคาดเดาได้ยากที่สุด ส่วนคอมเมนต์หลังจากนี้จะเป็นความคิดเห็นของแฟนบอลต่อฟอร์มการเล่นของทีมโดยรวมนะครับ โดยท่านนี้นั้นได้มากล่าวว่ามารินอสได้กลายเป็นทีมที่ติดติดขัดขัดแน่นอนว่ามันเป็นเรื่องสำคัญในการยึดติดอยู่กับสไตล์การเล่นของทีม แต่เมื่อทีมอื่นเขาศึกษาเรามาแล้ว มันก็มีความจำเป็นต้องมีอะไรเพิ่มเติมไปบ้าง ผมต้องการผู้เล่นใหม่อีกสักหนึ่งคนที่มีความสามารถในการบุกตะลุยไปด้วยความแข็งแกร่งของตัวเอง เช่นเดียวกับแฟนบอลคนต่อมาที่ก็ได้มองว่ามารินอสยังคงเล่นเหมือนกับเมื่อปีก่อนที่คู่แข่งพอจะรู้วิธีการรับมือกับเราแล้ว เราจึงจำเป็นที่จะต้องเพิ่มความหลากหลายในการเล่น อย่างเช่นมีการยิงไกลอย่างดุดันบ้าง แต่จากตรงนี้แฟนบอลคนต่อมาก็ได้มาแสดงความคิดเห็นครับว่า โยโกฮาม่านั้นยังไม่ได้ออกสตาร์ทด้วยผู้เล่นที่ดีที่สุดเลย ผู้รักษาประตูตัวจริงของเราก็ได้รับบาดเจ็บ และเราก็ยังมีผู้เล่นหน้าใหม่หลายคนที่ถูกเพิ่มเข้ามา ประตูที่มันเสียไปในวันนี้มันเกิดขึ้นเมื่อแบ็คด้านข้างอย่างโคอิเกะนั้น ดันขึ้นไปสูงเกินไป และก็ขาดความระมัดระวังในเรื่องเกมรับ ส่วนมิซูนุมะในแดนหน้าก็ขาดสัญชาตญาณในการยิงและก็เชื่องช้า ในขณะที่โอไนวูก็ไม่ค่อยเหมาะกับตำแหน่งกองหน้าตัวกลาง ทีมของเรายังคงอยู่ในช่วงปรับตัวกับการใช้ขุมกำลังใหม่ ส่วนแฟนบอลคนต่อมาก็เป็นอีกหนึ่งความคิดเห็นที่มองว่ามารินอสต้องมีการทบทวน เราจำเป็นที่จะต้องมีลูกเล่นมากกว่านี้ แต่ในเมื่อมันเพิ่งจะผ่านมาแค่ 4 เกม ผมก็หวังว่าพวกคุณจะสามารถปรับปรุงมันได้แล้วก็กลับมาคว้าชัยได้ในเกมหน้า ในขณะที่แฟนบอลคนต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์ด้วยความกังวลใจครับว่า ตารางการแข่งขันมันจะยิ่งแน่นขึ้นไปอีกเมื่อรายการ ACL กลับมาแข่งในอนาคต มันจะสายเกินไปถ้าเราไม่รีบสร้างทีมที่สามารถทำงานกันได้ดี ส่วนคอมเมนต์ต่อมานี่ได้มาแสดงมุมมองว่า ความแม่นยำในการจบสกอร์และก็ความหลากหลายในเกมรุกของมารินอสที่เคยมีมันขาดหายไป มันเป็นสิ่งที่ไม่น่าพึงพอใจแม้ว่าผลงานมันอาจจะไม่ได้ต่างกับช่วงเปิดฤดูกาลของซีซั่นก่อนมากนัก ในเกมหน้าเราจะต้องลงเล่นที่สนามของคาชิมะที่เรามักจะทำผลงานได้ไม่ค่อยดี ผมไม่ต้องการที่จะเห็นการเสมอกันแบบไร้สกอร์ แต่ผมหวังว่าเราจะสามารถปรับปรุงการเล่นและสามารถเอาชนะพวกเขาได้หลาย ๆ ประตู ในขณะที่แฟนบอลคนต่อมานี่ก็ได้มาแสดงความคิดเห็นว่า ฟุตบอลมันเป็นการแข่งขันที่ตัดสินกันด้วยการทำประตู ไม่ได้ตัดสินกันที่การผ่านบอลสำเร็จ ผมจึงอยากให้เราแยกแยะความหมายของทั้งสองสิ่งนี้ มาที่ความคิดเห็นของแฟนฟุตบอลท่านสุดท้ายในคลิปนี้ที่เขาได้มาแสดงมุมมองว่า มารินอสสามารถคว้าแชมป์เมื่อปีก่อน แต่ว่าไม่ควรมีความเชื่อมั่นจนเกินไป เพราะว่าในปัจจุบันคุณภาพของผู้เล่นในทีมก็ไม่ได้เหนือชั้นเมื่อเทียบกับนักเตะของทีมอื่น นอกจากนี้แท็กติกในโลกฟุตบอลมันก็ยกระดับขึ้นมากันอย่างรวดเร็ว ดังนั้นแทนที่จะยึดมั่นอยู่กับสไตล์ฟุตบอลในแบบของเรา ผมจึงคิดว่าเราควรที่จะต้องมีวิวัฒนาการในการเล่น ไม่อย่างนั้นมันจะเป็นไปไม่ได้เลยที่เราจะสามารถคว้าแชมป์ได้อย่างต่อเนื่อง ครับนั่นก็เป็นความคิดเห็นของแฟนฟุตบอลทีมโยโกฮาม่าที่ผมได้เรียบเรียงมาฝากกันในคลิปนี้ ซึ่งในส่วนของมุมมองของผมแล้ว ผมมองว่าฟอร์มที่ drop ลงไปของมารินอสส่วนหนึ่งนั้นมาจากการ rotation ที่มันยังไม่ลงตัวทำให้มีการเล่นที่มีความขาดขาดเกินเกินให้เห็นอยู่พอสมควร แต่ก็เชื่อเหลือเกินครับว่า พวกเขาจะสามารถกลับมาสู่ฟอร์มเดิมได้ในอนาคตอันใกล้นี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเกมถัดไปที่พวกเขาจะได้เจอกับทีมบ๊วยอย่างคาชิมะแอนเลอร์ที่แพ้มาแล้วถึง 4 เกมติด ผมจึงหวังว่าทัพมารินอสจะสามารถใช้โอกาสนี้เรียกโมเมนตัมที่ดีของทีมกลับคืนมาได้อีกครั้ง แต่สำหรับในตอนนี้ผมเองก็คงจะต้องขอตัวลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่อีกครั้งใน episode หน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ